สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Grammar Channel
ชาชา ดาว
อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ตาคือโตเช ฮา
อ่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรคะ
น้อง น้อย
ร้องเพลงเหรอคะน้องแกมม่า
น้อง น้อยน้อยช่วยกันว้า
อ่าร้องเพลงอะไรดีคะ
ว เจ้าใจกูตา
อ๋อไหนน้องแกมม่าลองพาชมเที่ยวแถวบ้านเราซิว่ามีอะไรบ้างอ่ะมองลงไปข้างล่างลองไปข้างล่างจะเป็นอะไรคะ
เอว บ้านน้อยจะดูได้
วิววิวทุ่งนาใช่ไหมคะอ่าทุ่งนานะคะบ้าง ไปเดินเที่ยวได้เลยค่ะน้องแกมม่า สวัสดีค่ะน้องแกมม่า วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยค่ะวันนี้จะไปประกวดที่ไหน ไหน น้องแกมม่าจะไปประกวดที่ไหนคะ ไปประกวดที่ไหนคะ หุยไปประกวดที่ไหนวันนี้ ไม่ไปเหรอคะ ช็อกโกแลต ไปหาแบมบุ๋มไหมคะ ไปไหมคะ ไปสิ Let's go อ่าแกมม่ากำลังจะไปหาแบมบุ๋มนะคะ ค่อยๆเดินไปค่ะ ไหนแกมม่าจะร้องเพลงอะไรโชว์แบมบุ๋มคะวันนี้น้องแกมม่าเป็นเจ้าหญิงแล้ว ไหนลองหันมาพูดกับแม่สิคะ ร้องเพลงอะไรคะวันนี้ ร้องเพลงอะไรคะ เล่นเล่น go away come again another another อะไรคะ วันนี้เจ้าหญิงนะคะมีมงกุฎด้วยนะคะพร้อมเอ่อกิฟเซสนะคะ ชุดสีฟ้าของ ชื่อเจ้าหญิงอะไรคะ
ไปถึงไหนลูก คุณพระใหญ่วีมาแล้วอายุแปดสิบปีแข็งแรงเห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านๆนะคะบ้านๆของเรานะ ไม่มีอะไรมาก เออกิจกรรมชีวิตประจำวันก็จะอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อยากกินช็อกโกแลตเหรอคะ ไหนเจ้าหญิง
เอาไว้ก่อน
อะไรนะ
ชอบ
อะไรนะคะ โอ้ตอนนี้ดอกไม้ก็ออกสีเหลืองสวยๆไหนอยู่เต้นเลยคะ จอนี่จอนี่ yes ป่ะ ไปชมวิวค่ะไปชมวิวทุ่งนาไปชวนตาไป ไปเลย ไปแกม่าไหนไปพาไปชมวิวทุ่งนาหน่อยตอนนี้ข้าวกำลังสวยเลย แกม่าชวนตาไปค่ะ ไป let's go อันนี้ก็จะเดินไปทุ่งนานะคะวิวกำลังสวยนะคะ ทุ่งนาตอนเช้าและตอนเย็นบรรยากาศดีมากค่ะบรรยากาศ
ช็อกโกแลตหวาน
ใช่ค่ะ บรรยากาศประมาณเออ หนึ่งร้อยล้านเลยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังข้าวกำลังโตนะคะเพิ่งเก็บเกี่ยวไปก็จะทำประมาณหลายๆรอบนะคะ ก็จะอยู่ที่ใกล้ๆบ้านเนาะวิวก็จะดีค่ะบรรยากาศยามเช้าเราก็จะมา ตอนเช้ากันค่ะอันนี้ก็ นะเจ้าของนะคะเจ้าของ อ่าแกดูแลนาดีมากเลยค่ะ นี่นี่คือบรรยากาศยามเย็น วิวสวยไหมคะแกมา สวยค่ะ วิวสวยมากเลยเดี๋ยวจะถ่ายทุ่งนาให้ดูนะคะ อันนี้บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วอันนี้ก็ บรรยากาศสี่ห้าโมงเย็นนะคะ ใช่ไหมคะ อ่าแกมาตัวน้อยพาเที่ยว แถวบ้านนะคะ <laughs> ชอบกินช็อกโกแลตมาก ไหนลองเซลฟี่สวยๆสิคะ ไหนเซลฟี่ทุ่งนาสวยๆค่ะ อ่าร้อนไหมคะ ไม่ร้อนเนาะ บรรยากาศยามเย็น ตอนเช้าเกมมาชอบมาเล่นตรงเนี่ยค่ะตรงใบไม้
ไปหนูก็สียาฮอร์โมนมั่ง ปีเก่านี้พาลูกขึ้นไป
อ่าขึ้นบ้านแล้ว ไหนแกมาเดินใบไม้สิคะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงเดินใบไม้ค่ะ ไหนแกมาลองเดินใบไม้สิ ไปแล้วค่ะเจ้าหญิง วิวดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพบกับช่องแกมมาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอันนี้เราอยู่บ้านเราเฉยๆเนาะไม่ได้ทำอะไร ใช่เป็นกิจกรรมประจำบ้านของเรานะคะอย่าลืมกดติดตามแกมมา Channel ด้วยนะคะอันนี้หัดลองทำดูนะคะอุ้ย โอเคไหมคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
See you again next time บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye.
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน